โอ้ย โอ้ แล้วแม่ดูปากดิแม่ขอดูปากที่ปากหายยัง นางไม่อยากจะคุยกับแม่เลยเนี่ยปากหายยังครับ หายยัง ยังโอ้เอ้า แล้วเนี่ยหวยจะบอกหวยจะออกแล้วเนี่ยแล้วใครจะบอกหวยแม่นะเนี่ย ฮะ เพื่อนๆเขาก็รอแพนด้าฟังหวยแพนด้าอยู่นะเนี่ย ฮะ อารมณ์ไม่ดีทุกคนตอนเนี้ย นางไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยหรอกฮะนางเจ็บปากด้วย เหรอ เจ็บปากเหรอลูก นะ เดี๋ยวแม่พาพี่หมีไปหาหมอนะเดี๋ยวแม่จะไป เอายาหมอมาทาปากพี่ด้านะ พี่ด้าจะได้หายไวๆนะ นะลูกนะ แพนด้า ทุกคนดูแพนด้าสิโอ้ยเจ็บปากแต่แม่ดูดิ น่าจะกระโดดนั่นแหละ โดดฟันโดนฟันตัวเองนั่นแหละฟันก็แหลมๆด้วยเนี่ย เหรอ หายไวๆนะครับ นะ